สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูรายเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราวธรรมชาติรอบตัวเด็กค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มใหม่นะคะ เริ่มต้นปีพุทธศักราชใหม่เราก็ทำเล่มใหม่เลยค่ะส่วนเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนั้นเด็กๆคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า หน่วยที่หนึ่งค่ะต้นไม้มีชีวิต กิจกรรมที่หนึ่งสิ่งใดช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะเด็กขาข้อที่หนึ่งเพื่อเด็กบอกสิ่งที่ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ค่ะ ข้อที่สองเพื่อเด็กได้สังเกตจำแนกสิ่งที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตและระบายสีภาพได้ค่ะเอาละค่ะเด็กขาเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า เอาละค่ะเด็กขาเรามาดูกันเลยนะคะหน่วยที่หนึ่ง ต้นไม้มีชีวิตนะคะต้นไม้มีชีวิตค่ะ สนทนาจากภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกทับภาพสิ่งที่เราต้องนำมารด ต้นไม้ทุกวันเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะเด็กขาเรามาดูกันค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะเรามาดูนี่คือองค์ประกอบนะคะสี่อย่างด้วยกันนะคะด้านล่างนี้เลยสิ่งที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตนะคะลูกอันดับแรกเลยคือ แสงแดดค่ะภาษาอังกฤษว่า sunlight sunlight นะคะแสงแดดนะคะต่อไปค่ะอันที่สองก็คือน้ำค่ะภาษาอังกฤษว่า water นะคะน้ำนะคะต่อไปอันที่สามก็คืออากาศนะคะในอากาศนี้ถ้าเกิดอากาศหนาวเย็นต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตดีมากเลยนะคะต่อต่อไปค่ะ แร่ธาตุนะคะก็คืออาหารนั่นเองนะก็ช่วยบำรุงต้นไม้นะคะเรามาดูกันต่อด้านล่างเลยนะคะก็บอกว่าการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เอาละค่ะเรามาดูนะคะการเจริญเติบโตของพืชนี่คืออ่าเป็นยกตัวอย่างนะคะต้นถั่วค่ะเด็กขา ถั่วต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามอันดับแรกนะคะก็คือรากนิดเดียวต่อไปก็คือรากมีมากขึ้นอันที่สามก็คือรากยิ่งยาวลงไปเพราะว่าเกิดการเจริญเติบโต ในฤดูหนาวนะคะพืชก็จะเจริญเติบโตมากที่สุดเลยนะคะอากาศจะดีนะคะแต่ถ้าหนาวเกินไปพืชก็ไม่เจริญเติบโต แล้วผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะลูก รดน้ำต้นไม้ค่ะเด็กขาเห็นไหมคะต้องการอะไรลูกสรุปว่าด้านบนหนูต้องตอบอะไรคะลูกนะคะ หนูต้องตอบอะไรคะต้องนำมารดต้นไม้ทุกวันก็คืออะไรคะ น้ำนั่นเองหนูก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะเราต้องรดทุกวันนะคะ ต่อไปค่ะดูนะคะด้านล่างนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะสาระน่ารู้สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชก็คือน้ำอากาศแสงแดดและแร่ธาตุค่ะถ้าปัจจัยเหล่านี้อุดมสมบูรณ์พืชก็เจริญเติบโตและผลิดอกออกผลได้ดีเลยค่ะเด็กขา ต่อไปค่ะ กิจกรรมชวนคิดนะคะลูกกิจกรรมชวนคิดตรงนี้ก็บอกว่า เด็กๆปลูกพืชหนึ่งชนิดแยกเป็นสองกระถางค่ะกระถางที่หนึ่งวางกลางแจ้งรดน้ำทุกวันกระถางที่สองวางในกล่องแล้วปิดฝาไม่รดน้ำแล้วสังเกตการเจริญเติบโตเด็กๆคิดว่ากระถางไหนน่าจะเจริญเติบโตมากกว่าคะถ้าเด็กๆมีเวลาลองลองนะคะทดลองดูก็ได้ค่ะแต่คุณครูลองทดลองแล้วนะคะกระถางที่วางกลางแจ้งรดน้ำทุกวันจะเจริญเติบโตมากกว่าส่วนกระถางที่อยู่ในกล่องและปิดฝานะคะมันไม่ได้รับอากาศเลยนะคะมันก็เจริญเติบโตช้าดีไม่ดีก็เป็นไงคะอ่า มันก็ตายด้วยเพราะว่ามันขาดอะไรคะลูกขาดน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะสังเกตภาพต้นไม้คัดคำศัพท์ ตามรอยประ แล้วตกแต่งระบายสีภาพนะคะต้นไม้ภาษาอังกฤษว่า tree tree T R E E เด็กขาเด็กเขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะลูกนะคะ เอาละค่ะ ตกแต่งต้นไม้นะคะอาจจะระบาย สีแล้วก็ตกแต่งจะใส่ผลไปด้วยก็ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้นะคะคือภาพต้นไม้นะคะลูกอันนี้คือต้นไม้นี่คือลำต้นแล้วก็ตรงนี้คืออะไรคะลูกรากนั่นเองนะคะเด็กขา เด็กก็สามารถตกแต่งได้สวยงามส่วนตรงนี้นะคะเด็กสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ฟังเพลงต้นไม้มีคุณค่าได้เลยค่ะ นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลากันไปก่อนเด็กๆตั้งใจนะคะอ่าแล้วก็ทำให้สวยๆเลยแล้วก็คอยถ่าย ผลงานส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ